สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ พี่คิมมาเล่นสกีนะคะ มาเล่นสกีกับเพื่อนนะคะ วันนี้แดดดีแดดดีโคตรๆเลยนะคะเราดูแต่แสงพระอาทิตย์นะคะ แต่ตอนนี้มาถึงที่นี่เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วนะคะ ก็ไปเล่นสกีนะคะ ไปเล่นสกีหนึ่งชั่วโมงนะคะ กลับมาภูเขานะคะ สตูดเอ่อสตูวอลเลนนะคะสตูวอลเลนเฟียเลนนะคะสตูดวอลเลนเฟียเลนนี้เป็นอาณาเขตของ National Park นะคะ ของประเทศสวีเดนนะคะ แล้วก็โรงแรมก็มีโรงแรมเดียวนะคะ โรงแรมห้าดาวโรงแรมเดียวนะคะ เดี๋ยวจะหันกล้องซูมสามร้อยหกสิบองศาให้ดูนะคะเอ่อมาเล่นสกีนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้แดดดีค่ะ ก็ <laughs> พัดแค่สามองศานะคะ พัดสามองศานะคะ ก็หนาวเย็นเหมือนกันนะคะ หนาวเย็นแต่ถ้าเวลาที่เราเล่นสกีไปแล้วนะคะ เราเล่นสกีนะคะ มันจะไม่หนาวมากนะคะ เพราะเราได้ออกกำลังกายนะคะ ก็ให้มีแจ็คเก็ตบางๆนะคะ แบบพี่กิมก็มีแจ็คเก็ตบางๆเอามาด้วยนะคะ เวลาเล่นสกีนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปซูมที่ตรงไปเล่นสกีให้ดูแล้วก็ซูมให้ดูนะคะ เพื่อนๆนะคะ แดดดีโคตรๆเลยนะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ของ landscape ของ National Park ของประเทศสวีเดนนะคะ ทางทิศตะวันออกนะคะ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศสวีเดนนะคะ ถ้าขับรถมาจากสต็อกโฮล์มก็ใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงนะคะเจ็ดชั่วโมงนะคะ แล้วก็เข้ามาเขตภูเขาน้ำแข็งนะคะ เป็นเทือกเขาที่ต่อกันยาวเหยียด